โอ้ยเน่ามื้อนี้อาหารเยอะแยะเลย ดูนะ ลาบปลาตอง ก้อยกุ้งปิ้งปลา ดูนะ นี่อาหารได้มื้อนี้ ส่วนตำแมงจีนูน ก้อยกุ้ง ลาบปลาตอง ดูนะ มื้อนี้เน่าร้อนเจ้าปู่ ดอนปู่ตามันโคกสะอาดมาเด้อ มาเน่านำกัน ม่วนๆ พระเณร เณรมีอยู่สิบสามพระสิบสองเด้อ อาหารก็หลายหลายมื้อนี้พูดล่ะ
โอ้ยว่าน้ำพ่นหัวหนวกบ่ได้ยินนี่เอาพ่อใหญ่จง
เออกระเจียวก็มีได้นี่ไปเก็บเมื่อวานนี่ เออแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้พุ่นน่ะ โอ้ยต้มปลาต้มปลาต้มปลา อ่าสงสัยปูแกงเนาะสิมาก็ดีใส่
บ่
อ่ะรับเนี่ย เออ อ่ากันโซมากันโซมาบาดนี้ อ่าย้ายไป เออ อ่ะกันโซกันโซ อ่ะ
ที่รับบักจองนี่แหละ
บ่แม่น ยังบ่ได้ลาบอยู่บักจองซื้อมา
เขามาหาเขาเนี่ยว่ะเขามาหาเขา นี่ละบ้านเฮาก็นี่ละก็เป็นจังซี่ล่ะขาน้อยก็สันจังซี่ล่ะขาน้อย ทางผู้ดีก็สิบ่ค่อยได้สันจังซี่เนาะขาน้อยเนาะ มันก็แม่นบ่
มาแต่พนมเปญ
บ่
เอออาจารย์ผู้เรามาแต่พนมเปญเนี่ย
อ่า เออ
นี่
ล่ะ
นี่ล่ะประเพณีทางฝั่งไทยก็จั่งซี้ล่ะขะน้อย
ประเพณีทางบ้านเป็นจังซี่ล่ะครับจังซี่ล่ะประเพณีเด้อขาน้อยเด้อ เบิ่งไว้เออนะ
ก็พอพอสิฟังรู้แหน่อยู่ตั่วเนาะ
เออ ยังยังออบนตรงใจกะ
<laughs> เออ
อ่า
อาจารย์เรามาแต่พนมเปญนะ
เออ เออ
เว้าไทยก็สิเป็นแหน่อยู่ดอกเนาะมาอยู่โดนล่ะ
เออ จั่วจั่วมงสะโอน จั่วมงสะโอน
อัน
เซมไซเซมไซเซมไซ
อ่านี่นี่นี่ล่ามล่ามแปลเพิ่น <laughs> นี่ มาแต่นำกันนั่นน่ะนี่ <laughs> มาแต่พนมเปญคือกันนี่ <laughs> หาครูบาเข้ามาพี่ว่านี่
เออยังให้พรเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ มาเข้ามานั่งพี่มา อืม อ่ะเขียนเลยพ่อเขียนเลย ดูกันเบิดอยู่ดอก อารับพรเด้อแม่บ้านเด้อ เขียนทั้งนี้น่ะบ่อ่าเขียนรถ อืม พระโลโคเนาะ
ยะถายะถา
หาหยาดน้ำนี่เด้อหยาดน้ำให้ผู้ตาเฮานำแน่ เออหยาดน้ำให้พ่อเอ่อ ผู้ตาเฮานำเออ มื้อนี้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ให้เพิ่นดูแลปกครอง ชาวบ้านโคกสะอาดเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุข เออ เออหยาดน้ำให้เพิ่นนำ <coughs> หาหยาดเด้อมาเด้อ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เทวันสันตุสัพพะโรโค เวนัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาสิริสเนจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภารัง
อายันจะโค ทา
กินาเทียนนาสังคัมหิสุปฏิทิตาเทียคารตังหิตายะสถานาโสอุปกาปฏิโสยาติธรรมโมจะอายังนิทัสสิโตเปตานะพุทธาจักตาอุราราภารัญจะเพียโคนัมมโนปะเทนังตุมเหเหปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติ
สัพพพุทธา
นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเตียนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสิติสหัสธัมมขันธานุภาเวนะปิตกตยานุภาเวนะเสนาสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัฏฐวาสัพเพเตทุนนิมิตาสัพเพเตอวมังคาราเวนัสสันตุอายุวัตโกธนวัตโกเสรวัตโกยสวัตโกภรวัตโกวันวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัทวาอเนกาอันตรายาปิเวนัสสันตุจเตสสาสยเสติทานังพระพังโสติ สุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยะสวัสตวัสสาจะอายุจะเสวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาสุทิภวันตุเต
อ่ะนิมนต์ครูบาอาจารย์ฉันนะครับเด้อ
แจ้งครับ สองปีกล้วย
เต็มที่เต็มที่เด้ออาจารย์สีเด้อ ไปหน้าไปเถอะ ว่า
อย่างพญานาคนอน
ว้ายอยากไปหน้า ให้ป้าบันบันโคชาเลยพญาจะมา ว่า
อย่างได้นอนอยู่
โอ้ยมาสร้างมาแต่เนาะ อยากมาเลยเนาะ
อย่างได้นอนเฝ้าจันที
ใส่สีแนวเลยว่ะของสุดยอดเลย
เฮี้ยงกันเลยเนาะ
กูจะเอาของมากูต้องมาใจอยู่
มา มาเถอะก็มอเตอร์เวย์นั่งเฮี้ยงกันเลย
บ่มันเน้นมันจริงเนาะ เจ้ายังมีแต่บาดให้มันทาง
อ่าสัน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 
เหนื่อย
เรา คือซอกันเด้
อ่าแค่นี้ก่อนเด้อบาดนี้สิสันเข้าได้บาดนะเจริญพรอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ
มันยังคิวเนาะ บ่
เจริญพรเจริญพร
หมอเขายาวนี่ครับ น้อยๆ